ตอนแรกผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนแรกผมว่าจะ stream ช่องนั้น เห็นปะเหตุผลที่ผมไม่ stream YouTube อะ เห็นตรงนี้ปะ คือแดงจัดเน็ตแบบ ไม่ไหว โอ้ย ประเด็นดราม่าเกี่ยวกับ Fivem แบบ เยอะจัด ผมก็ไม่รู้ว่าจะ แบกหน้าอยู่ในวงการนี้ <laughs> ได้อีกนานแค่ไหน โอ้เนี่ยแบบไม่ดีอ่ะ ไม่อยาก ไป TikTok กันดีกว่ามั้ง เน็ตมันไม่ดีเลยอ่ะ ในนี้มันใช้เน็ต เยอะจัดเลยอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับใครที่เข้ามาแล้ว พูดคุยทักทายกันได้นะครับ ผมอยากรู้ว่าทุกคนคิดเห็นยังไงกับ Fivem นะปัจจุบันครับผมอยากรู้ความคิดทุกคน เพราะว่าตอนนี้แบบกระแสดราม่าเยอะจัด น่าจะ ลำบาก ผมหาวิธีซ่อนในด้านล่างนี้ไม่เป็นวะ ซ่อนเหรอ ซ่อนยังไงวะ มันน่าจะทำได้นี่ โชว์ไอคอนเหรอไม่น่าใช่ เหมือนพี่เศร้าๆไม่ได้เศร้าครับไม่ได้เศร้า ผมแค่เหนื่อย วันนี้ทำงานมาทั้งวัน โหแล้วแบบ กลับมามานั่งดู ข่าว FiveM แล้วแบบ ท้อแท้จัด <coughs> ผมเลยไม่รู้อยู่เลยว่าแบบ คือถ้า FiveM มันถูกปิดตัวจริง เราจะไปเล่นเกมอะไรกัน คือเล่นเกมอื่นอะผมเล่นอยู่แหละปกติอะแต่แบบ ไม่รู้ว่าจะเล่นเกมไหนแล้วแบบ จะทำยอดวิวได้ขนาดนั้น ขนาด FiveM เฮ้ยเดี๋ยวผมไปไลฟ์ใน TikTok ดีกว่า แบบเน็ตผมไม่ดีเลยอะเดี๋ยวเจอกันใน TikTok ครับ <coughs> เดี๋ยวผมไปไลฟ์ในนู้นดีกว่า เน็ตแย่จัด